เปโน่หวานเจี๊ยบ
อร่อยไหม ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
กินครั้งแรกมันจะปะแล่นปะแล่นในปากว่าเอ้ยมันคืออะไรเมลอนเหรอไม่ใช่แคนตาลูปเหรอไม่ใช่แตงไทยก็ไม่ใช่ ความสุกของเปปิโนเมลอนประมาณนี้อยู่ที่ 30 ถึงไม่เกิน 50% ความสุกประมาณนี้เรากินได้รสชาติจะได้ประมาณของแคนตาลูปหรือแตงไทย มีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาหอมขึ้นติดจมูก มีความหวานน้อย รับรองได้เลยว่าไม่เคยกินมาก่อน แล้วก็จะไม่เคยสัมผัสมาก่อน อยากจะแนะนำให้กินซึ่งในตัวคุณสมบัติของเปปิโนเมลอนนั้น เยี่ยมยอดจริงๆแล้วดีจริงๆครับ
มีวิตามินไหม ไม่มี
เยี่ยมยอดจริงๆแล้ว
มีโปรตีนไหม ไม่มี
ดีจริงๆครับ
มีเกลือแร่ไหม ไม่มี กินแล้วดีไหม ไม่ดี
เยี่ยมยอดจริงๆดีจริงๆครับ
หวานเจี๊ยบ
ก็ฝากสวนเปปิโนเมลอนบ่อแก้วหรือว่าตามมาที่เพจเปปิโนเมลอนบ่อแก้วสะเมิงก็ มาดูสวนเยี่ยมสวนแล้วก็มาอุดหนุนเกษตรกรครับ
มามามา